สบายดี สวัสดีพี่น้อง หาแนวกินอีกแล้วมื้อนี้ นี่ อยู่กกบักม่วง แต้มกินกลางวัน อันนี้มันยังน้อยอยู่ มื้อนี้สิพาอันซอยหมากม่วงไปกินส้ม มื้อวานนี่ก็กิน ไปเบิ่งง่าทางผู้ที่มันหน่วยใหญ่เนาะพี่น้อง อันนี้มันยังน้อยอยู่ทุกคน นี่เด้ โตมันใหญ่อันนี้ มันบ่ได้ขมได้ บักม่วงกอซอส่ำนี้นะทุกคนเอ้ย ถ้าบักม่วงแนวอื่นส่ำนี้นะขม อันนี้กินนำสาวแพนหน่วยน้อยๆ กว่านี้ก็ยังบ่ขม มื้อวานเขาหาเลือกเอาหน่วย แต่มันใหญ่ได้นี่นะ นี่ทางนี้มันสิใหญ่ก่อนหมู่ทุกคนเลย ง่าทางนี้มันใหญ่ก่อนหมู่ ส่วนทางหน้าสิยังบ่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวสิหาแม่นเอา กำลังบด กำลังแม่นได้น้อยหนึ่ง เพราะว่าแดดมาละ นี่เด้พี่น้อง ส่ำนี้มันบ่ขมเลยได้ อันมันมีพั่วหนึ่ง มันมีหมากน้อยหมากใหญ่เนาะ ถ้าเฮาสิบิดลงมาเบิดทีละอัน ถ้าหย่อนเอาทีละหมากแบบนี้มันก็ หย่อนทีละหมากแบบนี้มันก็หย่อนยาก เลยได้หักลงมาเป็นพั่วแบบนี้ ให้มีหมากน้อยหมากใหญ่ หมากน้อยหลายก็เสียดายเนาะ ก็เลยบ่อยากเอาหลาย หมากใหญ่เติบเลยทุกคนเอ้ย หลายอยู่ ส่ำสิกินบักม่วงปีนี้ คันมันใหญ่หลายจังได๋ก็บ่อยากดอก อยากแต่พวกใหม่ๆนี่ล่ะ นี่เด้ คันโตต่ำๆมันใหญ่นี่ก็บ่ยากแม่นดอกจักหน่อยนะ ยื้อเอาก็ได้พี่น้อง เบิ่งสองโตนี่ก็แมบน้ำเบิดมื้อ ช่วงนี้สาวแพนบ่ได้อาบน้ำให้ เพราะว่ายัง พออาบให้แล้วก็ลงไปหลิ้นน้ำอีกนะ ผู้โตนะ หลิ้นน้ำหนองเขาเจ้าอยู่หั่น หลิ้นแล้วก็มาเกือกขี้ดินทราย หลิ้นแล้วก็มาเกือกขี้ดินทราย มื้อหนึ่ง 20 เทื่อก็บ่ค่ำ มีแต่มันขวัดเจือเจือนไปเบิดดินทราย ก็เสียดายอยู่พี่น้อง ดินทรายก็ได้ อันมันบ่พอเขาเจ้าปูกระเบื้องห้องน้ำเนาะ แต่คำเฮาสิบ่สั่งมา มันผัดมันบ่มีจักดีเด้ สั่งมาแล้วผัดใช้ไปแค่น้อยเดียวหนึ่ง ประมาณสองสามกระสอบแบบนี้นะ ก็เลยเหลือ หมาก็ขวัดก็จะเจือนไปนำเดิ่นก็เสียดาย ก็หลายแสนอยู่ได้ เกือบล้านพี่น้องเอ้ย 900,000 ขี้ดินทรายก็ใช้ไปประมาณสองกระสอบนี่บ่จัก น้อยเดียวมีแต่หมาขวัด นี่มิวกี้นอนหลับ ทำเนี่ยพอเมี่ยงกินแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปหากินข้าวพร้อมเลยก่อน คิดว่าอยากสิง่วงๆ นอนหลิ้นไปนอนหลิ้นมาอยากสิง่วงเลยสิเอามะม่วงขึ้นไปกินนำจักหน้อย มิวกี้กับแม่สิโจมนอนอู่ บ่นอนอยู่นี่ ย้านมดแดงดินมดแดงไฟกัด เราบ่นอน ฮ้าย อยากนอนนี่ก็เลยเพิ่นนอนหลับแล้วได้นั่นน่ะ อู่ก็บ่ได้นอนซ้ำ ขึ้นไปกินก่อนพวกเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย เว้าบ่ทันขาดคำ อาบน้ำให้อีกแล้วพี่น้อง หลังจากบ่ได้อาบมาหลายมื้อ ก็สิบ่อาบให้มันนี่ มันเที่ยวลงหนองเป็น 20 เทื่อมื้อหนึ่งนะ ขึ้นมาบ่พอ 15 นาที 10 นาที ลงไปอีก ลงหนองแล้วก็มาเกือกขี้ดินทราย ลงหนองแล้วมาเกือกขี้ดินทรายอยู่ สาวแพนก็เลยบ่ได้อาบให้ อาบให้ก็บ่มีประโยชน์หยังนะ แต่มื้อนี้แบบว่าบ่ได้ล้างกระโตให้เพิ่นหลายมื้อแล้ว ก็เลยสิอาบล้างกระโตให้เพิ่น หันบ่ได้เป่าขนดอก ล้างน้ำบ่ให้กระโตเหม็นซื่อๆนะ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเกือก ไปแมบ ไปเกือกใหม่อีกเลย เซเว่น กังฟู อาเตย เห็นบ่ บ่เห็นบ่ ข้อยอยู่เทิงเฮือน มีมากอยแจ่วหมากม่วง แจ่วหมากม่วง ลงไปสู่แม่พลอยใสกิน หมากม่วงก็บ่พอจั่งต่อยเอาใหม่เนาะ กกน่ะก็เห็นบ่พี่น้อง หมากม่วงเป็นพั่วกำอยู่ ฮะ ดกๆเลย ดอกมันบ่ได้ดกส่ำกกตัวนี้ แต่ว่ามัน หมากมันคือว่ามันเป็นดกกว่าหลายกว่า เป็นบางง่า ง่าทางนั้นน่ะหลายๆ ไปหลิ้นแต่น้ำหนองโตขาวๆ อาบหอมๆให้มันแหน่ บ่พอ 5 นาที เดี๋ยวมันก็ไปโดดน้ำหนอง ไปโดดมาแล้วก็เกือกใส่ขี้ดินใส่หญ้านะหมู่หั่น หมาอันนี้ฮะ ตอนนี้กำลังทำการปาดหมากม่วงให้ยางมันออก แล้วก็เอามาแช่น้ำ น้ำมันดำปื้อๆ เด้พี่น้องนะ น้ำยางหมากม่วง ปาดเคิ่ง ปาดเคิ่งจังซี่เลยพี่น้อง แล้วก็ขุ้ยแจ่วเลย ยังบ่ทันตำแจ่วซ้ำ เดี๋ยวสิตำแจ่วก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน บักม่วงของเฮา เฮ็ดมาน้อยหนึ่งก็ได้หลายเติบเลยนี่ คันบ่อิ่มก็จั่งแม่นใหม่ เบิ่งแจ่วปลาแดก อันนี้คือปาดอันหอมแดงใส่ ปาดหัวผักบั่วใส่ ส่วนประกอบก็มีแป้งนัว เกลือจักหน่อย น้ำปลาแดก น้ำตาลหลายเติบ ข้าวคั่วหลายเติบ ม่วงน้อยสิมันต้องแบบนี้เนาะ แต่ถ้ามันใหญ่ ใหญ่แฮงเติบจักหน่อยนี่ก็สิ ส่วนมากก็สิตำพี่น้อง เพราะว่ากินแบบนี้นะมันสิส้มแฮง มันใหญ่แฮงจักหน่อยหมากม่วงนี่ ขนาดอันนี้มันบ่ได้ขมนะ มันยังเปรี้ยวแฮงเลยนี่ก็ได้ โอเค บัดนี้ก็ลงไปสู่แม่พลอยไซกินอยู่ลุ่มก่อนเนาะพี่น้อง เฮ้ย เขาให้บ่ เจ้านายให้ มื้อนี้บ่กาแฟบ่ บ่าวนะแล้ว แล้วหาเกือก หาเกือกหน้าห้องน้ำแล้วบ่าวนะ แนวมันพี่น้อง หมานี่มักเล่นน้ำสกปรก แล้วก็มักมาเกือกขี้ดิน มันฮ้อน เพิ่นอ้วนขึ้นกว่าเก่าได้สาวกาแฟ อ้วนกว่าบักอันนั้นอีกอย่าง เพิ่นกินข้าวแซ่บเด้ โตน่าผัดบ่ได้กินข้าวหลายส่ำเพิ่น เพิ่นเลยอ้วนที่ช่วง โดนเจ้านายดุบ่กาแฟ บ่าวด้าก็ไปกวาดขี้ดินอยู่หน้าห้องน้ำ นอนมันเปียกนี่ โอ้ คันบ่ปิดประตูห้องน้ำไว้แล้วก็เที่ยวเข้าแต่ห้องน้ำ เข้าไปแล้วก็ตีนเปื้อนเปียกๆ เปื้อนเบิด มีแต่ขี้ดิน ล้างห้องน้ำใหม่ๆ ก็เปื้อนเบิด มันเข้าไปนอนหลิ้น เข้าไปย่างหลิ้น หมาน่ะมันฮ้อนนะ เอ้า กำลังสิกินส้ม เมื่อกี้ตื่นแล้วบัดนี้ นอนบ่ได้เหิงซ้ำ สิไห้ก็บ่จัก โพะใหญ่บดหำอยู่ พุ้นถ้วยแจ่วปลาแดกคว่ำใส่หัวพอแฮงอยู่ เสียงพ่อใหญ่เพิ่นบดหำ เห็นบ่หลักฐาน กังฟู อะโต้ย เพิ่นคันหมัด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ลงมือก่อนหมู่ก่อน มื้อวานนี่ก็กิน ข่อยกินคู่มื้อ ส้มๆ อยากเล่นหยังลูก ย่านตก โอ้ย บ่ตกดอก ตื่นไวๆ มันก็แผน โอ้ย แป้งมา เออ ว้าว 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 อีนี่ เล็บคาป่อง เล็บมันคาป่อง มันเจ็บฮ้องเอกๆ เล็บยาวเกินแล้วอีนี่ ไล่โห้ยกับแป้งมา เอากุ้มๆ กินหอมกุ้มๆ อยู่เดี๋ยวนี้ แม่กินส้มก่อนลูก อาละวาดอยู่เมื่อกี้ก็ได้ ครบ กินคักแท้ โอ้ย จะกินหยัง จะรู้จะเกือบของมึงดอก กลัวเลยคนไทย ไปมา กูเบิ่งดูลูกกู อย่าดื้อ อย่าดื้อ มันถึกมาใช้ มาใช้นอนอยู่ค่ะ ตื่นมาแล้วอารมณ์บ่ดี อาละวาด นอนบ่ได้เหิง แม่แม่นบักม่วงบ่ได้เหิงแล้วขึ้นไปตำแจ่วแล้วก็ปั้นกินข้าว ลงมาเพราะว่าตื่นนะ จะเฮ็ดหยัง จะเฮ็ดหยังลูก
เด้อ บอกหน่อย ให้หยังลูก
โอ้ย เป็นหยังลูก
ให้
จ้ะ ป้าลุงเด้อ ได้เอาบ่บักกล้วย
บ่เพื่อนออกเลย
ส้มก็บ่แล้ว
นอนเลย เอ้ย
แม่กินส้มก่อน แม่ล้างมือก่อน เบิ่งชุดขาวะ เดี๋ยวแม่พาเข้าไปเบิ่งอยู่ห้องแม่
มันจะกวดแล้วได้นี่พร
หลายนะ
กูบ่ได้มีฮอดน้ำ เห็นว่ามาปะให้ดิ เข้ามาให้เด้อ เอากระตุกเข้ามาเมียนลืมอีกแล้ว เอาป้านำลูกหันเรามาจะเข้ามาเอาแล้ว ให้เขาเอาให้เรา
นั่งเบิ่ง
ท้องตุ๊กแล้วทอนเก่า
กินน้ำจืดปลาเด้ ปลาอีหล่า โอ้ย นัวเบิดแล้ว น้ำจืดปลา
เรื่องมากนะ
นมจืดอะไรกับนมคือกันนั่นแหละ แกะใหม่ไปเลย น้อยๆ ส่ำนี้ก็ยังส้ม เออ ใหญ่กว่านี้มันเป็น
ปากคัน เป็นฮ้อน
มันคัน เพิ่นคัน
มันอึกเลย
แยะอย่างนี้ สามนม สองนม มันเบิดแล้ว เข้าไปพี่ที่ยังชงเอานี่ พอได้นมกับบ่พอ โอ้ย ขนาดน้อยๆ หนึ่งยังส้มเนาะ ใหญ่กว่านี้ก็เต็ก
พอดีทานแล้วยำเนาะนี่เนาะ สุดรส เกลือจะนัวจะกระคั่ว
ยำม่วงปีอันนี้เราก็เห็นมาก่อน
แดกแซ่บนะพ่อ แดกแซ่บ แซ่บนี่
เบิ่งนะพี่น้อง เจาะไปได้เลย อยากกินหยังฮู้บ่บัดนี้ อยากกินหม่ำแยะ อยากกินนมชง เดี๋ยวสิไปชงให้มัน
เฮ็ดหยังนี่ ปาด
บ่ชงมันก็บ่แล้วได้นี่
ปาดใส่ก็บ่ได้บ่
ปาดใส่เดี๋ยวมันก็ถามอยากกินตัวนี้อีก คนมันเรื่องมากฮะ
ก็อย่ามัน
พิลึกว่ามัน สองนมสามนม นมเปรี้ยวอีกได้นี่ยังอยู่ตู้เย็นผู้พี่น้อง นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวตัวเจาะแล้วฮะ พิลึกพิล่ำ ซำนี้มันก็พอแฮงเลย นมกล่องแบบนี้นะเด้อ ข่อยผสมออกมาให้ มีทั้งรสหวานนะ สองอย่าง อันนี้จะเป็นจืดนี่ แล้วก็มีทั้งนมเปรี้ยว ซื้อมานี่ต้องซื้อผสมกัน อันใดจะกินนมผงอีกนี่ก็ เวลาเพิ่นอยากกินนมผงก็คือเพิ่นสิกินนมผง เวลาอยากตัวนี้ก็คือกินตัวนี้ เท่าไรนม สามนมสี่นมในเฮือนน่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ ลางเทื่อเอามาให้ อยากได้ตัวนั้นอยากได้ตัวนี้ ไปชงให้มันก่อน ดึกขวดริมลงตารางโครอยู่ มันตื่นมาแล้วมันให้งี่เง่า แม่เอาเข้าตู้ไว้เด้อซะเด้อ เจาะแล้วบ่กินเด้อ ลึกว่ามิวกี้ลีได้กับนม ข้าวบ่มีสิกิน กินแต่นม ขนมก็บ่ได้กินหลาย พอพิลึกดอก มื้อหนึ่งบ่เกินสองถุง ขนมแบบบ่เกินสองอันห่อน้อยๆ นะ ขนมห่อน้อยๆ อันกรอบๆ แกรบๆ นะ
เจ้าเพิ่นขึ้นบ่
เพิ่นอยากขึ้นเฮือน เดี๋ยวแม่ไปส่งมาให้ก่อน ตื่นไวไว กินหยังเฮ็ดหยังก็บ่พอสิแล้ว ย้อนแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันนอนแต่ละมื้อนอนแป๊บหนึ่งมันก็ตื่น ตื่นมาแล้วก็ไห้ บางมื้อนี่ได้อุ้มเลาะเวินอยู่ มันไห้ มื้อนี้ยังว่าบ่ได้ไห้เฮิงเด้อ แต่ก็งี่เง่า อารมณ์ยังบ่ดี อารมณ์คนตื่นแต่นอนหั้นนะ พลอยไซน่ะ ส่วนมากอะ พลอยไซสินอนเฮิง เห็นบ่ พลอยไซ แต่ละมื้อพลอยไซสินอนเฮิงกลางเว็น ไปใส่แล้วเกือกดินทรายแล้วขึ้นไปนั่งตดโป๊ดอยู่แล้วก็แงะไปแต่ขี้ดินทราย เพิ่นอยากขึ้น
เจ้าไปขึ้น
เออ เจ้ามันอยู่เทิง โอเค พี่น้องเอ้ย ไปหาส่งนมมิวกี้ก่อน เดี๋ยวจะมากินส้มต่อเล็กน้อย กินข้าวไปก่อนก็กินบ่หลาย ส้มก็ได้มื้อนี้ เพราะว่าข่อยกินข้าวไปก่อนแล้วเนาะ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย